สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review ครับวันนี้จะลองทดลอง ต้มกาแฟ moka pot นะครับเป็นกาแฟสำเร็จรูป ใช้รุ่นนี้นะครับ Brikka ในการต้มนะครับ ก่อนอื่นนะครับสูบลมอันนี้ไว้ก่อนครับอันนี้จะใช้เตาโคแมน ห้าสามสามเหมือนเดิมนะครับ สูบลมไว้ก่อนนะครับ สูบลมไปประมาณเจ็ดสิบครั้งได้นะครับนับเอา เรียบร้อยครับแค่นี้ครับ แล้วก็ อันนี้พักไว้ก่อนครับเดี๋ยวมา อันนี้ครับเติมน้ำครับ อันนี้จะมีรุ่นนี้จะมีแถมอันนี้มาให้ด้วยนะครับ อ่าและที่ตวงน้ำนะครับอันนี้จะใส่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้สี่ครับนะครับ Brikka เติมน้ำครับอันนี้ ใส่ไปเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ตวงเอาก็ได้ครับง่าย นี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจอประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นสองครับนี่เขาบอกว่าให้ใส่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนี่นี่นี่รุ่นสี่ครับสำหรับสองท่านนะครับ สำหรับสองทีนี้ใส่ไปเลยครับ ก็ปริมาณน้ำก็จะมานี้ครับต่ำๆจากเบา อันนี้เป็นสูตรของเขานะครับ ของทาง เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่นี่เลยครับ แล้วก็ใช้กาแฟสำเร็จรูปอันนี้ครับใส่ไปสี่ช้อนชาครับ ใส่สี่ช้อนชาแบบพูนๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ สี่ช้อนชา ให้มันทั่วๆนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยครับ ล็อกให้แน่นพอประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ เดี๋ยวลองจุดได้เตาโคแมนนะครับ เตาน้ำมัน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้เป็นเปลวไฟสีฟ้าแล้วถึงจะวางเตาขึ้นไปได้ครับ ระหว่างนี้ก็ปั๊มลมเพิ่มได้ครับ เรียบร้อยครับ เตาเปลวไฟเป็นสีฟ้าแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่นี่วางลงไปเลยนะครับ น้ำกาแฟเริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ โอ้ครีมมาสวยงามมากนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับตัวนี้ สวยงามครับ สวยงาม เยี่ยมเห็นไหมฮะ กาแฟสำเร็จรูปนะครับเนี่ย ใช้แทนกาแฟสดได้ดีนะครับ ดินใส่ แก้วครับผม ดูครีมาสก่อนนี้สลับสองที่นะครับ แต่ว่าลินให้แก้วเดียวก่อน เนี่ยไม่ต้องใช้ตัวช่วยครีมาเลยครับ ตัวนี้ครีมาเน้นๆ เห็นไหมครับ ครีมาเน้นๆ ครีมาเน้นๆนะครับ นะครับครีมาเน้นๆ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ